วิธีเลือกองุ่นหวานไม่หวานให้เลือกแบบลูกจะยาวๆแบบนี้ นี่กำลังพอดียังไม่ไม่ไม่จัดเท่าไหร่พวกนี้เราหมายปองไว้ก่อนตัดเลย อืมลูกยาวๆอย่างนี้ จะหวานแล้วเราลองเด็ดมาสักลูกหนึ่งหวานไหม อืมหวานอืมสวยเลยพวกนี้อืมนี่ครับสวยมากจะ เนี่ยเหลืองยาวใจว่าจะเอาเท่านี้เท่านี้ตัดไปตัดมาเนี่ยมันจะเพลินนะนะมันจะเกิน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้พบกับผมช่องหนุ่ม DM พากินพาเที่ยววันนี้เราอยู่ที่สวนองุ่น อำเภอดำเนินสะดวกบ้านเกิด ของผมเองนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวน อรุ่ณโรจน์เข้าสวนมานี่เขาก็จะมีแบบ ตะกร้าแล้วมีกรรไกรให้นะ นี่เราเราเราชอบพวงไหนเนี่ย เราก็ตัดได้เลยตามสบายเลยจะเอากิโลก็กิโลละเจ็ดสิบบาทนี่เมื่อกี้ยายก้องได้ชิมแล้วหวานไหม
หวาน
อ๋อนี่วิธีเลือกองุ่นที่องุ่นจะ หวานไม่หวานนี่ให้เลือกแบบ ลูกยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เหลืองใส เนี่ยอย่างเงี้ยจะแก่จัดแล้วจะหวานแน่นอนนะครับนี่วิธีเลือกตัดองุ่นนี้เลย นี่ นี่ถ้าลูกยาวอย่างนี้หวานแน่นอนนะครับนี่ ได้แล้วหนึ่งพวงเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อ พวงนี้เราหมายปองไว้ก่อนเนี่ยลูกยาวๆ อย่างนี้นะโอเค เราหมายปองไว้ก่อน นี่บางทีเราเห็นพวงสวย แต่ลูกไม่ไม่ไม่ยาวก็จะไม่ค่อยหวานนี่อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ใช้ได้ อันนี้อันนี้เขามี รอยเด็ดชิมแล้วนะ เราก็ไม่กล้าเด็ดชิมของเขาเท่าไหร่ นี่พวงนี้เราเอาได้พวงไม่ใหญ่ตัดเลย อืม เห็นไหมครับลูกยาวๆอย่างนี้ จะหวาน จริงๆแล้วแต่ก่อนที่เขามาซอยจะกรรไกรเล็กๆนะตัดแต่งอย่างนี้ ถ้าคนตัดไม่เป็นเนี่ยปลายกรรไกรนี่จะไปจิ้มลูกทำให้ลูก เสียหายได้นี่ อืม นี่เราก็แต่งตรงนี้อย่างเงี้ยเขาเด็ดชิมไปก็ไม่เป็นไร นี่พอแต่งออกมาก็ จะไม่มีรอยเด็ดแล้ว อืม อืมแต่ผมยังไม่ได้ชิมเลยอันนี้พวงเขาคู่กันเนาะแต่อันนี้จะลูกสวยลูกยาวกว่า ถ้าตัดเนี่ย มันต้องตัด คู่ไงแต่อันนี้ยังยังยังไม่เต็มที่มาแล้วเราลองเด็ดมาสักลูกหนึ่ง หวานไหม อืม หวาน หวานนะองุ่นอย่างเงี้ยที่มีเม็ดข้างในเนี่ยถ้าเราเคี้ยวเม็ดไปด้วยนะจะออกฝาดๆหน่อย ยาวๆนิดนึงเหลืองๆหน่อยอย่างนี้ตัด คั่วอย่างนี้ อืม นี่ครับ อืมสวยเลยตรงนี้ ดูไปเรื่อยๆหาลูกที่ยาวๆใสๆเหลืองๆนะ ก็ โหแบบ สามสามสิบปีถึงสี่สิบปีนะที่ เพิ่งจะได้เข้าสวนองุ่นอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะก็ไม่เด็กๆหรอกสิบหกสิบเจ็ดแล้วแหละ ก็มารับจ้างทำ องุ่นนี่แหละ รับจ้างเขาโอ้พวงนี้สวยเนี่ยพวงนี้ลูกใสนี่มาดูดู นี่พวงนี้เหลืองมากเลย นี่ โอเค นี่พวงนี้สวยมาก อืมนี่ครับนี่ สวยมากจ้ะ เนี่ยเหลืองยาว ใจว่าจะเอาเท่านี้เท่านี้ตัดไปตัดมาเนี่ยมันจะเพลินนะนะ <laughs> มันจะเกิน <laughs> นี่โอ้โห สวย อืมดูดิดกมากเลยนะถือว่า เก่งอ่ะเขาเขาเก่ง เก่งมากเลยอ่ะ ทำองุ่นได้ออกมาเยอะขนาดนี้ ไม่ได้ทำแบบง่ายๆเลยนะองุ่นเนี่ยยากนะ แต่เดี๋ยวนี้ดีนะว่าเออเขาเปิดแบบ ให้เข้ามาตัด ในในสวนได้เลยคือแบบ แล้วก็ชิมได้ด้วยอ่ะ เออดีอ่ะ นี่นี่เราเจอ พวงนี้แล้วเดี๋ยวดูลูกก่อน อย่างอย่างปล่อยผ่านก่อน อันนี้นี่ก็ใช้ได้ลูก เหลืองใสแล้วลูกยาว ครับดูไปเรื่อย นี่ไงพวงนี้นะ สวยงามเลยทีเดียว เนี่ยอ่า องุ่นเนี่ย แต่ยังไม่เห็นพวงเล็กๆนะ เวลามาตัดเถาเนี่ย เขาจะค้างอยู่บนเนี่ย เขาเรียกองุ่นหลง จะเหลืองกว่านี้เหลืองเลยแล้วก็จะหวานนะ เขาเรียก องุ่นค้างเวลาตัดเถาก็จะได้กินอ่ะเนี่ยตรงนี้ก็ใช้ได้นะ อืม แต่ว่ายังมีรอยเยอะไม่จำเป็นต้องพวงใหญ่พวงเล็กแต่ขอให้ สวยหวานนะ นี่อย่างนี้พวงนี้ก็ใช้ได้นะ เดินดูก่อน ให้เขาเปิดให้เข้าร่องเดียว ร่องเข้าได้มีไม้กี่ร่อง โอเคดูมาเรื่อยตามมาตามมา อันนี้อันนี้ใช้ได้ เอออันนี้ได้ได้ได้ลูกไม่ใหญ่ แต่ว่าลูกเล็กออกยาวๆนั่นนะ นี่อย่างเงี้ย ใช้ได้เลย โอเค เอาพวงนี้ ตัดตัดปุ๊บนี่นะครับ สวยเลยเนาะ สวยมาก กิโลแล้วเนี่ย ตอนนี้เราได้ประมาณห้าพวงแล้ว เราจะเน้น ลูก แบบ ไม่ไม่ไม่ใหญ่เน้นลูกเล็กแล้วก็ลูกยาวก็จะ หวานใจเย็นเชฟเดี๋ยว ตัดให้ฮะ <laughs> โอ้โหพวกนี้ก็ ลูกสวยเลย ฮะ อันนี้เราเราเรายังไม่รู้ว่าเขา สายพันธุ์อะไรเนาะแต่ดูแล้วเนี่ยลูกจะ ยาวๆเหมือนกันเออเนี่ยพวกนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ใช้ได้ อืม นี่ใช้ได้ อืม
กินแรกเลยเดิน
เออเฮ้ยมันเออเอออย่างนั้นนะอย่างนั้นนะใช้ได้ป๋า
อุ้ยไอ้กินดูแล้วไงว่ามันหวาน
เอออย่างนั้นนะใช้ได้
กินดูแล้วมันหวาน
เออเออ แจ๋วแล้วเริ่มรู้แล้วใช่ไหม ใช่ อันนี้ก็ใช้ได้ มันไม่ได้หมดอ่ะ คือดูแล้วนะอันนี้ใช้ได้ นี่ อืม ปึ๊บนี่ ครับ อันนี้ใช้ได้ อืม เอาอีกสัก พวง
ก็ต้องดูชายๆตรงนี้
อันนี้เหรอเอาพวงใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ ได้ใช้ได้
ให้มันชิมก่อน
อือหวานไหม
หวานใช้ได้
อ่าหวานก็ตัดเลย
ตัดเลยตัดเลยให้มันเลย
อ่า ป๋าเอานี้นะ
อืม
โอ้โห พวงนี้ครึ่งโลเนี่ย ตรงนู้นเขาก็มี อ่าแถวนี้เขาเรียกว่าแขก แขกก็คือมารับจ้างน่าจะรับจ้างซอยองุ่นเสีย หรือไม่ก็องุ่นที่เบียดเบียดกันน่ะ พอเดี๋ยวจะถ้าใหญ่ขึ้นหรือแก่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะเบียดกันและทำให้พวงเนี่ยก้านข้างในจะฉีก ได้ ถามว่าทำไมผมถึงรู้ ผมเคยทำตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดอ่ะ สี่สิบปีแล้วอ่ะสมัยที่ผมเป็นวัยรุ่นน่ะผมก็มาทำงานรับจ้างอยู่ที่สวนองุ่นเนี่ยนะ อ่าทำมาหมด ทุกอย่างเลยยกเว้นปลูกอย่างเดียว อ่าตั้งแต่เนี่ยลำคลองนี่นะเขาจะเขาเรียกโกยดิน โกยดินขึ้นมา ป้องกันตรงนี้เพื่อเวลารดน้ำเนี่ยน้ำก็จะไม่ไหลลงไปเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยวันละหกสิบบาท ทำงานตั้งแต่แปดโมงครึ่งอ่ะเลิกห้าโมงครึ่งพักเที่ยงบ่ายโมงลงสมัยนะ อืมแล้วก็อ่ามารับจ้างทำสวนองุ่นเนี่ยไม่ชอบอยู่สองอย่างอ่าหนึ่ง ตัดเถาเนี่ยตัดเถาเวลาองุ่นเนี่ยเขาตัดอ่าพวงหมดแล้วแล้วก็มาตัดแต่งกิ่ง แล้วคือแบบแล้วเขาเรียก ผมก็ลืมชื่อไปแล้ว ไอเนี่ย อะไรนะผมลืมชื่อไปแล้ว อ่าก็จะเกาะตามลวดตามอะไรเนี่ยคือแบบดึงอ่ะต้องใช้ใช้แรงดึงอ่ะแล้วกรรไกรตัดแล้วใบเนี่ยเขาเขาแห้งแล้วอ่ะก็จะแบบโอ้เข้าตาคือแบบโอ้โหแบบ ตัดเถาเขาเรียกตัดเถานะแล้วก็อย่างที่สองที่ผมไม่ชอบก็คือ จอกดินเขาเรียกจอกดินจะมีจอบสองง่ามเล็กๆนี้นะ เนี่ยจอกลงดินเงี้ยแล้วก็เพื่อเขาไว้ลดน้ำน้ำจะได้ซึมลงไป ที่รากแล้วก็เวลาเขาใส่ปุ๋ยใส่ขี้ค้างคาวอะไรเนี่ยก็จะซึมลงไปคือแบบผมตัวสูงนะแล้วแบบ ติดหัวเนี่ยแล้วก็หลังก็จะค่อมอ่ะเวลาจอกนะก็ยืนเงี้ย จอบเล็กๆนี้นะจอกเงี้ยตุ๊บ ตุ๊บไปเงี้ยไปเรื่อยๆก็โอ้โหแบบปวดหลังมาก ก็จะไม่ชอบอยู่สองอย่างคือตัดเถากับจอกดินนะถ้าโกยดินนะก็จะเย็นหน่อยเพราะอยู่ในน้ำไงเวลาเขาเรียกซอยองุ่นอันเนี้ยอันนี้อาจจะ โดนกรรไกร ไม่โดนกรรไกรก็อาจจะแตกเองเวลากรรไกรซอยเข้าไป ทีแรกพวงเขาจะจะเบียดกัน พวงเขาจะเบียดกันเราก็ซอยซอยให้สวยต้อง ต้องฝึกก่อนนะก่อนจะมาซอยองุ่นเนี่ยต้องฝึกก่อนต้องรู้ว่าตัดตรงไหนอะไรตรงไหนแล้วพวงก็จะจะไม่แน่นก็เวลาลูกเขาใหญ่ออกมาเนี่ยเขาก็จะพอดีเลยไม่เบียดกันอ่า ไม่เบียดกัน อันนี้แต่ก่อนเวลาเขาออกใหม่ๆเนี่ย กิ่งอย่างเงี้ยเขาจะชูขึ้นข้างบนเขาจะชูขึ้นบนแล้วก็จะโน้มลงมาเนี่ยโน้มลงมาแบบนี้นะแล้วเนี่ยเขาก็จะผูกเนี่ย อันนี้จะเป็นเชือกกล้วยเชือกกล้วยหรือเปล่าสมัยนั้นน่าจะเป็นเชือกกล้วยนะก็โน้มลงมาเขาเรียกโน้มโน้มเถา โน้มเถาลงมาให้อยู่อย่างนี้ นี่ก็จะ ไม่เมื่อยเท่าไหร่ <laughs> สมมากสมัยก่อนถ้าตัดองุ่นเนี่ย เขาจะตัดกันตอนกลางคืนนะ ตัดตอนกลางคืนสี่ห้าทุ่มก็เลิก สมัยก่อนก็วันละสี่สิบบาท มารับจ้างทำองุ่นทำตั้งแต่วันละสามสิบห้า แล้วก็ถ้าตัดเถาเนี่ยตัดเถาที่ว่าดึงดึงเนี่ยวันละสี่สิบบาท ครับเราก็ได้องุ่นแล้วตรงนี้ก็ประมาณสัก สามสี่โลประมาณนี้ โลละเจ็ดสิบบาท ไปเดี๋ยวเราไปชั่งกันเลย
ห้างไปช่วยอะไรเก็บแก
ในของเรากี่โล
เอาอารมณ์อะไรนะข้าไม่ได้หรอก เข้าบ้านข้าก็ไป
ของปลากี่โล
อืม อ่าถ่ายรูปด้วย
อืม
นะ เอาน้ำอะไรเอาน้ำโค้กใส่เกลือเค็มๆอ๋อไอ้เค็มใช่ไหม
เท่าไหร่ทั้งหมดกี่โล
อันนี้
กินแล้วน้ำโคก
อันนี้สองโลสองโลกว่าๆค่ะ
มองหน้าไปแล้วมึงก็ดูดไป
เอาอีกว่าล่ะ
ทั้งหมด
อันนี้ร้อยแปดสิบหก
อ่า
อันนี้สองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
เราก็ได้มาแล้วองุ่น อันนี้
องุ่นดำเนิน
ไปตัด ถุงนึงไม่พอไปตัดอีกถุงนึงอีกรอบหนึ่ง
ตัดเพิ่มตัดเพิ่ม
ตัดเพิ่มคือโลละเจ็ดสิบบาทตรงนี้สองร้อยนิดๆจำไม่ได้เท่าไหร่ตรงนี้ก็สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม
อืม
สองถุงนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ประมาณเจ็ดร้อย
อืม
เยอะมาก
เยอะมากไปกลับแล้วนี่ก็เป็นที่ จอดรถ นี่ มีที่จอดรถ
ใช่
นี่ ครับตอนนี้เราก็ได้องุ่นแล้ว เราก็ออกจากสวนองุ่นแล้วเดี๋ยววันที่สิบ สิบเอ็ดป๋าบอกว่าจะมา ตัดใหม่
มา มาตอนไหน
เออเขาบอกว่าเดี๋ยววันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ย ยิ่งแก่กว่า ไอ้แก่กว่านี้ก็จะยิ่งดีก็จะหวานเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
จริงดี
โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ